เขาอึดอัดตัวมาก ใครชนะเอาเงินรางวัลไปเลย 100,000 บาท
Ajumma.
ยาชี่ เขาอ้วน
อุ้ย
พุงมันนำทุกอย่างไปแล้วอ่ะ
พุงนำนมมาก
ขาเขานะคะดู
อุ้ยขานำช้าง
ปกติเขาจะใส่ไซส์ S ไซส์ M ใช่ตอนนี้คือไซส์ M เราคับแล้วอ่ะ ล่าสุดนะคะเขาไปเที่ยวมาเขาถ่ายรูป คือเหนียงเขาใหญ่มาก ปกติอะบอกตรงเลยนะเขาเป็นคนที่แทบไม่มีเหนียงเลยอะอยู่ดีเหนียงก็ออกนะคะ และน้ำหนักของเขานะคะก็คือ
54.4
น้ำหนักปกติของเขาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ปะ
52
เฮ้ยแกรู้ถึงขนาดน้ำหนักตัวฉันเลยเหรอ
ก็แกน้ำหนักเท่ากับกิ๊กฉันเลย
48 ถึง 52 นะคะ มันจะไม่เคยเกินนี้มาก่อน ตอนนี้มัน 54 จะปังจะไป 55 แล้ว ชีวิตประจำวันของเขา เขาอึดอัดตัวมาก ทำอะไรก็อึดอัดขนาดแค่นั่งอะรู้สึกติดพุงไปหมดเลยนะคะ วันนี้เขาเลยตัดสินใจว่าเขาจะมาลดน้ำหนักจากอาหารในเซเว่นค่ะ ทำไม
หนักเท่าไหร่อะลูกอยากแข่งด้วยกันเหรอ
เขาจะลดน้ำหนักจากอาหารในเซเว่นเป็นเวลา 5 วัน เพราะว่าเอาจริงป่ะทุกคนเวลาหาอาหารคลีนๆกินอะมันยากอะเซเว่นดีกว่าใกล้ๆบ้านจะดีกว่าฉันปะ
ชนะได้เลย
ใครชนะเอาเงินรางวัลไปเลย 100,000 บาท
ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่
แกหนักเท่าไหร่
ไอ้
แกต้องลดมากกว่าฉันอีก
เมื่อเดือนที่แล้วกูยังหนัก65อยู่เลยวันนี้เกิดอะไรขึ้น กับพุงโก
เอาไงดีวะ
100,000 นะ
แต่ต้องกินแค่อาหารในเซเว่น
ได้เอาเดี๋ยวไปเลยเซเว่น
ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกทัศฉันจะต้องผอมให้ได้แต่แกตั้ง70เนี่ยพี่เขาเพราะแกต้องใหญ่ไปแล้วตอนเนี้ยพุงน้ำนมที่แท้จริงถึงเซเว่นแล้วค่ะไม่เคยลดน้ำหนักจากของในเซเว่นเลยนะเขาเป็นคนที่ไม่เคยนับแคลอะแต่แค่รู้สึกอันไหนผอมก็จะกินอันนั้นเว้ยแก ชีสอ้วนนะพี่นี่ความผอมฉบับอาจุมาก็ต้องนี่เลย ไก่เนี่ยแหละไอ้
กินนี้แหละไก่เหมือนกัน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ว่ะต้องจริงจังเว้ยต้องชนะ
เฮ้ยจริงจังมากจริงจังมาก
ไข่ลูก
นี่ของฉันต้องไข่ผง เหมือนมันกักตัว อยากกินกล้วยปิ้งอ่ะอยากกินบันครีมนี่แพนเค้กแพนเค้ก ครีมสดนี่ก็น่ากินโรยนะไม่ได้ต้องห้ามใจตัวเองเดี๋ยวฉันแพ้แกฉันจะไม่เสียตังค์แกขาดพี่หนึ่งใหญ่มากจริง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใครฮะ
อยู่ได้วันเดียวคนเชื่อปะถึงไหมมื้อเช้าของเขาในวันนี้นะคะก็คืออกไก่ แบบแซ่บๆ รสชาติมันโอเคนะแต่เนื้อสัมผัสของอกไก่มันจะฝืดๆในคอ แต่เพื่อผอมต้องกิน ไม่กินข้าวหรอ
ฉันกินแค่วันละมื้อฉันกินที่เย็นครั้งเดียว
วิธีอดข้าวแบบนี้บอกเลยนะคะทุกคน
ฉันไม่อดปกติฉันไม่กินอยู่แล้ว
ว่าแท็กซี่อ่ะไม่มีทางผอมคนเรานะคะหิวต้องกินอย่าไปอดมันดูว่าวิธีใครจะผอมก่อนกันยังไม่อิ่มเลย ต่อสลัดทูน่ามื้อเช้านะคะเป็นมื้อที่ต้องกินให้เยอะที่สุด เคยกินแค่มื้อเย็นมื้อเดียวเหรอ แน่ใจ หิวตาย
และนี่คือมื้อเย็นของผมนะครับผมว่าคนอื่นอดข้าวนู่นข้าวนี่มันไม่ยอมกินข้าวเย็นสลัดทูน่าเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะผอมแล้วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะอ้วนน้อยกว่าอาหารอื่นนะ กินไป ให้เงิน100,000ผมไม่มีทางยอมจริงๆนะทุกคนอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเป็นเคล็ดลับนะที่คนชอบมองข้ามคือการดื่มน้ำไม่เยอะมันกินมันจะอิ่มเร็ว ตามด้วยไข่ลวก2 ฟอง น้ำจิ้ม ใส่ไปเถอะไม่ใส่มันกินไม่ได้นี่มันจริงนะว้าย คลุกก่อน นัวมาก กินอะไรก็อร่อยนะกูเนี่ย แค่ไข่ลวกอร่อยขนาดนี้เรียบร้อย สำหรับวันแรก100,000นะ <laughs> ให้เลขบัญชีรอไว้เลยดีกว่าโธ่
ทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 3 หิวตอนเข้าเย็นเขากะจะไม่กินเว้ยกะว่าแบบจะชนะทัชชี่แน่ๆแต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวมากๆเลยต้องไปเปิดตู้เย็นเลย มีอะไรกินมั่ง มีอะไรผอมๆกินมั่งเนี่ย นี่แหละ เฮ้ยมะม่วงทัชชี่ <laughs> เอาไปกินดีกว่ามะม่วงน้ำปลาหวาน แต่เราไม่กินน้ำปลาหวานเพราะมันอ้วนค่ะไม่โอเคค่ะมากินตอนตี 3อุ๊ย ผลไม้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน วันที่2แล้วนะคะทุกคนวันนี้กินอะไรดี นี่นะคะคืออาหารเช้าที่เขาให้เลขาไปซื้อมาตั้งแต่เช้าเลขามันบอกว่าอร่อยเขาก็เลยเอามาลองแล้วก็อันนี้นะคะนมใหม่นมรสป๊อปคอร์นอ้วน
เฮ้ยไหนของฉันน่ะ
อะไรอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ไอ้
ไม่เป็นไร
แฮมเบอร์เกอร์
มันไปไหนอ่ะไม่ได้ซื้อมาเปล่า
เฮ้ยก็ บอกให้เลขามันไปเมื่อกี้นะ อะไร ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ไหน แฮมเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ จะบ้าเลขามันลืม เราเซิร์ฟแล้วไม่ทันแล้วมันมีข้าวกินผมมึง
ทุกคน มันคือกวางคาราเมลที่มีกลิ่นข้าวโพดอบอ่ะ
เก็บเลยทำร่วงอะไปเก็บเลยลงไปเก็บ
จริง ฮัลโหลหลอกให้เราลงไปเก็บแล้วก็มาแย่งกินหิวว่ะดิ หมูทอดกระเทียมพริกไทยธรรมดาฝุ่นคืออะไร
หรือว่าพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยนั่นไง เช้านี้นะคะต้องตามด้วยชาเขียว no sugar เหลือบไปเห็นของทัชชี่นะคะ ชาเขียวแบบมี sugar มันจะชนะเขาได้ไงไม่มีทาง ลดหุ่นยังไงให้ไม่ทรมาน เปล่าหรอกน้ำหนักเพิ่ม ตอนกลางวันเนี่ยเขาก็กินจัดหนักมากเลยมันหิวมากนะคะด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้กินก็เลยกินนี่แล้วก็ตามด้วยขนมจีบ5ลูกและกล้วย1หวีตอนเย็นนะคะก็เลยต้องรู้สึกผิดกินแค่ถั่วแระญี่ปุ่น ร้อนๆฟินๆถั่วแระญี่ปุ่นนั่นแหละทำให้เราผอมแต่ตดเหม็นมากเหม็นแบบไม่โอเคอ่ะตัวเองยังรับไม่ได้เลยคนอื่นจะรับได้ได้ยังไง รับได้ไหม
โอ๊ย
รับได้ไหม
ไม่ได้
หิวหิวทุกคนวันนี้มาเซเว่นดึกๆนะคะมาหาอะไรกิน ขนมมันเฮ้ยน่ากินว่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรไข่นกกระทาในน้ำเกลือเฮ้ยมีมะยงชีสอยากกินมะยงชีสน้องวิตามินของเรากำลังฮิตฮอตมากตอนนี้นะคะอะไรบ้างไม่รู้ทุกคนเช้าวันต่อมาแล้วนะคะเขาเชื่อว่ามื้อเช้าอ่ะมันเป็นมื้อแห่งความสุขดังนั้นเขาก็เลยจัดขนมมันมะพร้าวอ่อนเซเว่น นางนุ่ม
นมบัตเตอร์สกอต
มันกับมะพร้าวนี้
กินนมกับไข่ลวก
ตอนเช้าเนี่ยต้องกินโปรตีนเยอะๆค่ะ
มันต่างกับธรรมดาไงวะ
เปลือกข้างนอกมันแข็งมากเลยนะคะทุกคน
มันแห้งมาก
ตอนเช้านะคะต้องกินน้ำให้เยอะๆน้ำเนี่ยมันจะไปทำให้ร่างกายของเราเหมือนดีท็อกค่ะแต่น้ำที่เขาเลือกนะคะคือน้ำผสมวิตามิน รสพีช ไม่บอกนี่นึกว่าน้ำผลไม้เลยมันปะวะ น้ำตาลแก้วขอกลับไปกินน้ำเปล่าก่อนนะคะเดี๋ยวแพ้มันมื้อกลางวันเกี๊ยวกุ้งซีพีตัวโต ข้าวโพดค่ะ เขาว่าข้าวโพดต้มในตลาดอร่อยที่สุดแล้วมันมีความแบบน้ำเกลือเค็มๆนะคะซึ่งอันนี้ไม่มีเคยกินข้าวโพดต้มในตลาดปะ
เคย
เป็นไง
ก็อร่อยดี
มันความเค็มๆน้ำๆเนาะ
ใช่
ถามคำตอบคำ ชี้ไปไหน
ทำงาน
จริงจังไม่ยอมกินข้าวด้วยทุกคนทำงานได้ละค่ะที่จะทำให้อาชีพของ เขาอ่ะ มีคนมาบอกเขานะคะว่ามะยงชิดอะให้กินทั้งเปลือกเขาก็แบบฮะ กินทั้งเปลือกได้เหรอแต่เขาว่ามันกินทั้งเปลือกไม่ได้นะคะกินทั้งเปลือกได้เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ควรนะคะด้วยไวรัสด้วยอะไรต่างๆมันน่ากลัวเอาเปลือกออกก่อนดีกว่าค่ะถามว่าเสียวโดนมือไหม บอกเลยว่ามาก มันลื่นอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ จีเช้าวันต่อมานะคะทุกคนโอ้ยเสียงอาหารเช้าของเขาในวันนี้นะคะก็คือกรีกโยเกิร์ตเพราะว่ากรีกโยเกิร์ตนะคะมีโปรตีน ใช่ป่าวะ น่าจะใช่แหละที่ทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องกว่าค่ะอาชี
อะไร
แกกินอะไร
น้ำส้ม อะไรไม่รู้ไหนเห็นอยู่ใน
ท้ายมันไม่ได้อยู่ในเซเว่นแกเอามากินได้ยังไง
ฉันไม่ซื้ออะไรไว้ฉันลืมไม่มีข้าวกิน
ปรับแพ้ดีกว่า ปรับแพ้เลยว่าตอนนี้ที่แพ้ไปแล้วนะคะ
ไม่เอาขี้โกงอย่าไม่ขนาดให้กินนมเซเว่นเพิ่ม1
โอนมาเลย 100,000
ขวด
มันไม่เกี่ยวอะเราจะกินได้ของในเซเว่นเท่านั้นครับ
เพราะไงนี่งานกินเพิ่มไม่ไงจนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเพราะกินน้ำส้มปุ๊บเรากินที่ต่อก็อ้วนกว่าเดิมอีก
อันเนี้ยไม่ใช่ product เซเว่น แพ้ ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่7แล้วโคตรหิวข้าวเลยตอนวันนี้นะคะตื่นสายมากเพราะเมื่อคืนกลับดึกค่ะ อาหารคนลุก อะไรเงี้ย
ฝึกให้มันปีน
ปีนจากงู
เก่ง
ชีสเค้กเฮ้ยทุกคนเขาไปดูมาจาก TikTok เว้ยเวลาเรากินเค้กอ่ะเราก็จะลอกอันนี้ออกมาใช่ไหมแล้วก็กินจากตรงนี้แต่มันเป็นวิธีที่ผิดค่ะวิธีกินที่ถูกต้องทำอย่างนี้เอาเค้กอ่ะใส่เข้าไปในฝาปึ๊บแล้วทีเนี้ยเราอ่ะก็ลอกกระดาษ ลอกไง นี่ออกมาแล้วมันก็จะไม่หกเลยเว้ยปกติอะเรากินจากไอ้นี้ใช่ป่ะมันก็จะหกแต่อันเนี้ยเป็นวิธีที่ถูกต้องจริงๆ TikTok ก็แบบมีประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ย ว่าดีอ่ะ มันหวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆละมุนไปหมดเลยอ่ะ
ตอกโบกี
เฮ้ยหนึบปะ
นุ่มกุ้งห่อสาหร่าย
มีอันนึงนะคะเป็นสินค้าออกใหม่ไส้กรอกนมฮอกไกโดสีนมเลยนะคะขาวๆ มันมีความจะชีสก็ไม่ชีสจะนมแบบซอสขนมก็ไม่ใช่เถียงกันอยู่ในอันเนี้ยของหวานหรือของคาวดีอะแต่กินเสร็จแล้วไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่าค่ะว่าเราเนี่ยน้ำหนักกันเท่าไหร่ แล้วก็ถึงเวลาของการชั่งน้ำหนักของเรากันแล้วนะคะที่เรากินอาหารจากของในเซเว่นมาตลอดน้ำหนักเราจะลดเหลือกี่โล ลุ้น เงิน100,000 บาท
ขึ้นเลย
ทำนะ
เอา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เช็ด ชีวิตประจำวันของเขาเขาอึดอัดตัวมากเป็นเพิ่มของกิน หิวน้ำตาล9
53.2เฮ้ย แกน้ำหนักลง
1 โลเอง
แต่ฉันบ้างฉันบ้างฉันจะเอาเงิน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 
ทุกคนมันน้อยจังวะแล้วมาดูของทาชี่นะคะแต่ว่าทาชี่อ่ะมันไม่ได้กินของในเซเว่นไง
อะไรฉันกินเยอะกว่านั้นฉันก็ต้องอ้วนกว่าดิโกงอะไรอย่าขี้โกงแค่วันนั้นมันยังอย่าเยอะเลย
ใครโกง ทุกคนใครโกงบอกเลย
อย่าเยอะขี้โกง เกิดอะไรขึ้น กับผมโก แค่ไข่ลูก100,000นะ <laughs> ให้เลขบัญชีรอไว้เลยดีกว่า โอ้ Oh my god! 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 น้ำหนักลงเกือบ3 โล
มันกินเร็วจังอ่ะ
จาก 70.1 ลงไปเป็น 67 จุดเท่าไหร่วะ ก็ชนะ ดูดิดูพุง
เฮ้ยยุบเลยแต่ว่าทัชชี่มีวันหนึ่งที่ไม่ได้กินของในเซเว่นมัน
มันแค่วันเดียวไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ควรจะตัดสิทธิ์หรือเปล่ายังไงทุกคนคอมเมนต์นะคะ
ขี้โกงอะไรวะฉันกินเยอะกว่าเดิมเพราะฉันต้องไปกินของในเซเว่น
ใครโกงกันแน่
แค่กินมื้อเดียวที่ไม่ใช่ของเซเว่นมันจะอะไรขนาดนั้นเวอร์
แกผิดกฎ
ไม่รู้ฉันได้เงิน
โอนเงินก่อน
เอาอะไรโทรศัพท์กู
100,000 บาท โอนไหมยัง
เข้าแล้ว
ไม่ได้ตังค์
ไปดีกว่าได้เงินแสนแล้วจะกินบุฟเฟ่ต์แล้วไปละ ไปกิน
เหมือนรอมานานทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะแพ้มันเนี่ยทุกคนพอทัชชี่มันมีเงินเข้ามานะคะมันก็จะมีความพยายามเป็นพิเศษถ้า challenge หน้านะคะอยากให้เขาเนี่ยมาแข่งลดน้ำหนักโดยการทำอะไรก็ตามนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเพราะว่าไอ้ที่แข่งกินของในเซเว่นเนี่ยเขาก็เอามาจากคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะเขารู้สึกว่ามันหาง่ายนะคะใครๆเนี่ยก็กินได้ค่ะเพราะราคาเนี่ยย่อมเยาแล้วก็อยู่ใกล้บ้านอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยค่ะวันนี้เสียตังค์ไปแล้ว100,000มันก็จะเศร้าๆดาวๆหน่อยรู้สึกมีความสุขรู้สึกเซ็งมากเลยนะคะตอนนี้
แล้วสร้างกฎกติกานี้มาทำไม
คิดว่าฉันชนะแกไปแหละ เซ็ง เทคนิคการลดน้ำหนักของเขานะคะด้วยความที่เขาเป็นคนชอบกินของหวานมากมื้อเช้าของเขานะคะเขาจะกินทุกอย่างที่เขาอยากกินเลยขนมชีสเค้กไดฟูกุช็อกโกแลตกินทุกอย่างจัดเต็มในมื้อเช้าแน่นไปเลยปึ้งตอนกลางวันนะคะหาอะไรเบาๆกินกินข้าวก็จะกินแค่กับอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นแป้งไม่เป็นน้ำตาลนะคะแล้วมื้อเย็นของเขาเนี่ยก็จะเป็นผลไม้ค่ะสำหรับเขานะมันเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ทรมานแล้วก็มีความสุขกับชีวิตด้วยค่ะลองทุกวิธีแหละวิธีนี้แหละ ดีที่สุด